บอลเริ่มแล้วครับผม ลิเวอร์พูลบุกจากขวาไปซ้ายครับผม เริ่มมาก็แหลกเลยครับผมโอ้โหสุดยอดครับผมอินเทอร์เน็ต ของเรา ผู้ตัดสินเป็นพอลเทนี่ครับผมพอลเทนี่ของเรา ฝั่งแมนยูได้ทุ่มครับผม มาที่ป็อกบา ยังเป็นลูกทุ่มอยู่ครับจังหวะนี้ เน็ต บอลนี้ถ้าจะเต็ม bandwidth กันทีเดียว เป็นบอลทุ่มของแมนยูฝั่งขวาผมแมนยูรุกอยู่ป็อกบาเปิดเข้ามา เสาสองมาซิยาว ซาร่าครับผมซาร่าขึ้นหน้ามาที่ฟิมิโน่ ริมเส้นยังไงเอาตัวรอดได้ไหม ยังเอาตัวรอดได้อยู่ครับผมชากิลี่ โอ้ช้าไปแล้วครับผมโดนป๊อกไม่ใช่โดนเฟสแย่ได้ครับผม จังหวะนี้ มาเน่เอาตัวรอดได้ผมมาเน่เบิ้ลกับฟิมิโน่ชากิลี่ล็อกเข้าซ้ายล็อกเข้าซ้าย ไวโนดุมยังคุกคิกอยู่โรเบอร์สันตกโอ้ยนั่นเรียกว่ายิงหรือไง โอ้ และบอลแมนยูตั้งเข้ามาครับ ยังวนกันอยู่ลูกชอชากิลี่กดดันครับผมออกไปเองครับผม จะออกจะติดเฉลียบฉลับ เท่าที่มองดู information การยืนการจังหวะเอามาดูลิเวอร์พูลลูกนี้ครับผมฟิมิโน่ยังล็อกไปล็อกมาล็อกไปล็อกมาครับผมเข้าขวาโอ้โหฉลับแอนดูโรเบอร์สันยิงเข้าไปโอ้โหไม่รู้ฉลับหรือเปล่า เจ้าวอลเล่เร็วเข้าไปจังหวะนี้ครับผม แอนดูโรเบอร์สัน ได้ลั่นไกลไปทีครับผม อย่าพูดก็ information ก็แมนยูเหมือนจะยืน 4-3-3 หรือสิ เป็น 4-4-2 diamond หรือเปล่าเมื่อกี้ เท่าที่ดูนะ เหมือนจะยืนเป็น 4-4-2 diamond หรือเปล่าเพราะป็อกบาก็ลงต่ำมา บูโน่ตรงกลางบ้างอะไรบ้างเนี่ย ข้างหน้าเป็นแรดฟอร์ดอุ้ยคือวันนี้คิดพาร์ทมาเน่วนมาให้ซาร่าฟิโน่โอ้โห สายลูกนี้ยังไม่ตรงกรอบเพราะผมโอ้โหฟิมิโน่ จังหวะ killer pass นะโอ้โหชากิลี่หรือเปล่า ชากิลี่ killer pass มาให้มาเน่ครับผมแล้วก็ กลับตัวผมฝากไปต่อให้ฟิมิโน่ครับผม ไม่ได้จับเลยครับลูกนี้ถ้าจับก็ฟาวครับผมลูกนี้ก็เลยไม่ได้จับ <laughs> ไม่ใช่ครับผม ก็คือเป็นการยิงจังหวะแรกครับผม วางเท้าไม่ดีครับผม กะจะให้มันออกเสาไกลครับผม น่าจะไหลต่อครับผมยิงเสร็จ ก็พลาดโอกาสครับผม เฟสเบิลมาบูโน่สวยครับผมจังหวะนี้เบิ้ลกันสวยครับผมแรดฟอร์ดมาแล้วแรดฟอร์ด โอ้โหยังโรเบอร์สันครับผมอ้าว ฟาวไปแล้วผม แรดฟอร์ดได้ฟาวไปแล้ว โหจังหวะนี้ต้องชมโรเบอร์สันนะผมตามสุดใจ <laughs> ตามแบบว่าไม่ปล่อยครับผม สุดยอดสุดยอด <coughs> จังหวะนี้ทำชิ่งมาสวยครับผมบูโน่กับเฟสครับผมหูแล้ว มาลูกนี้แบบคือ killer pass ดีมากครับผมแต่ว่า โรเบอร์สันก็ไปบังเกี่ยวได้ฟาวไปครับผม อาโนจะแก้ไขได้ไหมอาโนมาที่ซาร่าครับผมข้างหน้า ซาร่าวนไปวนมาวนเก่งเหลือเกินครับผมจังหวะนี้ มันไม่รู้วนหาที่จอดรถหรือเปล่าครับผมเตียโก้ตัดได้ครั้งหนึ่งชากิลี่เบิ้ลเร็วมาเตียโก้ทางขวา ไหลมาให้ไวดาดุมครับผมไวดาดุมยังเล่นไม่ได้ครับผม เอาตัวรอดได้ไหมไวดาดุม ไวดาดุมยังกุก ต่อมาที่เตียโก้อันตาร่าครับผม ชากิลี่ไวดาดุมซาร่าพลิกมาโอ้โหยังติดลูกชอผม ถือว่ายังดักทางได้ดีครับจังหวะนี้ลูกชอ แต่เอาข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของทางลิเวอร์พูลครับผม มาเน่ลงพื้นฟิมิโน่ล็อกขวายิงเข้าไปติดบล็อกโอ้โห ซาร่าซ้ำอีกที ยังไม่ตรงขอบครับผม ยังโดนบล็อกไว้ได้ โอ้ลูกนี้มาเน่ไม่ล้ำด้วยครับผม โอ้ จังหวะนี้ยังถือว่าพลาดโอกาสทองครับผม ลินเดเลิฟก็ต้องชมลินเดเลิฟผมกลับไม่ได้ถลำมากเกินไปครับผม และซาร่ามาซ้ำตามมาซ้ำก็ยัง ไม่ได้ลุ้นเท่าไหร่ครับผม สถิติออกมาครับผม ลิเวอร์พูลมีโอกาส7ครั้งครับผมยังไม่ตรงกรอบสักรอบ แมนยู0ครั้งครับตอนนี้26นาทีผ่าน อันตรายเนี่ย ยังไม่มีโอกาสเนี่ยและพวกได้จังหวะแรกเนี่ยแล้วเขาเป็นประตูเนี่ย มันมีเยอะ อันตรายอยู่นะ ตรงนี้ไม่ค่อยจะไว้ใจทีมตัวเองเท่าไหร่ครับผมอาโนยาวมาครับ ยาวมาฝั่งซ้ายแม่นครับผมโรเบอร์โอ้โหโรเบอร์สัน ตั้งใจ จะ first ครับผม first ไม่ผ่านครับผมกดแป๊กครับ ปิ้นออกหลังไป เสียดายครับผมน้องเทนอุตส่าห์วางแม่นครับผม มาที่ใครครับปูโน่เล่นเองครับยิงเข้ามาโอ้โหเฉียด โอ้ใกล้เคียงครับผมเมื่อกี้ได้เสียวอยู่ครับได้เสียวอยู่ โหคิดว่าเสียบสามเหลี่ยมแล้วครับผมลูกนี้ ยิงได้เฉียบมากครับผม ไม่รู้อลิซงจะทันหรือเปล่าครับผม ได้ลุ้นครับได้ลุ้นจังหวะแรกของแมนยูก็ เรียกว่าดักไหมอยู่ครับผม เอาบิดเร็วมาแล้วครับผมแพ้กันสวยโอ้ยาวมาที่ซาร่าครับผมซาร่าเลี้ยงจี้เข้ามาเจอลินเดอร์เลิฟโอ้ซาร่ายิงโอ้โห ฟิมิโน่ยังยิงไปตรงตัวเดเกอาครับจังหวะนี้ เบิ้ลขึ้นมาสวยครับผมซาร่าครับผมโอ้ เลิฟนี่พลาดไปแล้วครับผมนะดวลกับแม็กควายเข้ามาก็ หลอกตัวเองด้วยครับผม ฟิมิโน่มายิงด้วยซ้ายก็ ไม่เร็วไม่แรงพอผม โอ้ลูกนี้ แรดฟอร์ดหลุดเดี่ยวเข้ามายังไงเจอเทน เข้ามาเอ้าเจอป็อกบา โอ้ย อ๋อล้ำหน้าไปแล้วผม โอ้หลุดเข้ามาลูกนี้ ได้เสียวได้หัวใจเต้นกัน โอ้มาดูฝั่งขวาแมนยูได้บุกครับผม วานบิซาก้าเอาไม่ล้ำเหรอครับจังหวะนี้ โอ้โหเสาตกไปเสาสองไม่มีใครครับผม แรชฟอร์ดเอาล้ำแล้วครับผม ล้ำโคตรเยอะกรรมการคือกดจะ แล้วปอดหันมาบอกกูเหนื่อยฟรีเลยจานบอกโอ้ผมเหนื่อยฟรีเลยจานบอก คือยกก่อนก็จะไม่ได้เปลืองแรงวิ่งขนาดนี้ครับผม เกมครึ่งแรกนี่ดูฝั่งซ้ายจะเยอะกว่าก็ตัดได้ครับผม นี่ครับผมเจนยูจังหวะนี้ป็อกบาโอ้โดน ฟาวไปแล้วครับผมป็อกบา แมนยูใส่จังหวะนี้ครับการตัดการผิดพลาดของลิเวอร์พูล ตัดบอลไป อาศัยตัดบอลกลางทางและสวนกลับเร็วเนี่ยครับผม คือแผนที่เท่าที่เราดูมาก็คือจะเป็นการโจมตีประมาณนี้ เน้นรัดกุมแล้วก็รอสวนกลับเร็วครับผม เกือบจะสำเร็จหลายรอบครับผม แต่ว่ายังติดยังไม่ผ่านกับดักล้ำหน้าครับผม อ้าวกรรมการโอ้โหใจร้ายมากครับผมกรรมการ ยังไม่หมดครึ่งแรกเลยครับเหลือ5 วิ โอ้โหกรรมการเป่าแล้วครับผมพอเทนนี่ของเราโอ้จ้าฮั่นจะรีบไปไหนเนาะ เปิ้ลไปลูกนี้เหมือนหลุดเลยนะ น่าเสียดายครับผมกรรมการพอเทนนี่สงสัย จะเข้าห้องน้ำครับผมก็ต้องรีบหน่อยครับผมจานบอกว่าไม่ไหวแล้วลูกจานอั้นมาตั้งแต่ครึ่งแรกครับผม จานหกพอเทนนี่บอกว่ารีบวิ่งสับไปเข้าห้องน้ำครับไม่ใช่ครับผมมันเป็นมุก ครับผมมาที่ครึ่งหลังแล้วครับผมเกมครึ่งหลังมา มาเน่ครับผมมาเน่ฝากซ้ายไปเร็วยาวไปหรือเปล่าโรเบอร์สันโอ้ยังติดฉลับของวานบิซาก้าครับผม ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวผมครึ่งหลังทั้งสองฝ่าย เอาเบิร์นเร็วมามีพิโน่เอ้ยมาเน่หลุดเดี่ยวมาตบเข้ากลางยังติดแม็กโทมิเน่ครับผม โอ้คู่เซทูคู่กลางนี่ คู่มิดฟิลด์นี่ลงมาต่ำถึงหน้ากรอบเขตโทษเลยนะครับแมนยู อ้าวลิเวอร์พูล เดี๋ยวบอลกลางทางครับผมแรดฟอร์ด บูโน่เฟร์นันเดสบูโน่ยังไงบูโน่ยังไม่ผ่านเทนครับโอ้อีกคนหนึ่งของฝั่งยูไนเต็ดก็คือบรูโน่เฟร์นันเดสครับผม ยังไม่แผลงฤทธิ์เท่าไหร่วันนี้ ดูเล่นไม่ออกครับผมแต่แกเล่นไม่ออกเกมใหญ่มาหลายนัดแล้วนะครับ โอ้ซาร่าติดหัว เอา
ยังไม่ออกย้อนล้ำหน้าด้วย ยังจะล้ำอีกเหรอ
ไมเคิลคาริกครับผมข้างสนามไม่ได้เปลี่ยนตัวลงมาผมเป็นผู้ช่วยของโซชา ไมเคิลคาริกของเราก็ เป็นกองกลางคนหนึ่งครับผม ในยุค ป๋าเฟอร์กี้ ปอกบายาวมาที่มาซิยาวโอ้ย มาซิยาวจับลงยังไงบูโน่แฟนนานโอ้ยยังติดครับผม โอ้ยังติดบล็อกของนาฟาบินโญ่ครับลูกนี้ ได้ลุ้นครับได้ลุ้น จังหวะนี้ตักมาโล่งๆเลยมาซิยาว โอ้แล้วโอ้โหยังมาตาม cover ได้ทันครับผมฟาบินโญ่ ฝั่งขวามาที่เทนยาวไปฝั่งซ้ายผมโรเบอร์สันควบขึ้นมาแล้วครับโรเบอร์สันเปิดเข้ามาตรงกลางยังไงครับผมโอ้ลูกนี้ ติดแม็กควายครับผม ถ้าไม่ได้ ลูกนี้เหยียดเข้าไปคือไม่พ้น ฟิมิโน่ครับผมว่า มาที่ฝั่งซ้ายครับผมแรดฟอร์ดฝากฝั่งซ้ายลูกชอตบเข้ากลางมาโอ้ยติดเซฟโรเบอร์ ติดเซฟอลิสันครับผมโอ้โห ขาเซฟยิดเข้ คือใส่เน้นๆแล้วนะเมื่อกี้โอ้โห ได้โชว์แล้วครับผมอลิซงโอ้โห ลูกนี้คือนี่ครับมาแรดฟอร์ดครับผม รอครับผมแรดฟอร์ดเลี้ยงจี้รอตบเข้าซ้ายมาลูกชอครับผมตบเข้ามาโอ้โห ยังถือว่าไม่บางเบาด้วยครับผม ติดขาพอดีครับผมของอลิซง ใจหายใจคว่ำครับจังหวะนี้ตีโกตาล่าขึ้นมาสูงขึ้นครับ ท้ายเกมขึ้นมาสูงขึ้นยิงไกลเข้ามาอุ้ยได้เซฟเหมือนกันครับจังหวะนี้ โอ้ยิงไกลไปเลยครับผม ได้บินเซฟเหมือนกัน DKR ได้ออกแรงกันบ้างแล้วครับผม ยิงไกลเฉยเลยครับได้ขวาลูกนี้นี่ซัดเข้าไปนี่ โอ้ย ยังถือว่าไม่ห่างมากแต่ว่าได้เหนื่อยอยู่ครับ DKR โอ้ลูกนี้ยังไงครับเนี่ย โอ้โหสอง แรดฟอร์ดโอ้แรดฟอร์ดเลี้ยงไปไหนครับเนี่ย โอ้โห หลุดมา 2-1 แล้วครับแรดฟอร์ด ไม่ ได้ลุ้นครับผมแรดฟอร์ดลูกนี้หลุดมาครับบาดเสียวครับ คือเฮนเดอร์สันนี่หลุดตำแหน่งไปแล้วครับ แต่ว่า คาวานี่นี่พยายามเลี้ยงลายครับแรดฟอร์ดไม่จ่ายครับผมจะเลี้ยงครับผม ยังเอามาได้ครับผมวันบิซาก้าฝั่งขวาวันบิซาก้าเปิดมาไปเอาแรดฟอร์ดเอาปอกมาโอ้ยติดเซฟ โอ้โห โอ้ย โหปอกบา ใส่เหนียวๆโหเต็มๆครับผม โอ้โหดูครับมาวันพิซาก้าครับผมฉีกหนีโอ้โหมาเข้าทางจ่อๆนะครับผม ตรงตัวผมติดเซฟ โอ้โหได้จังหวะเข้าข้อครับผมโอ้โห ติดเซฟเลยส่ง โอ้ยได้เหนื่อยครับผมจังหวะนี้เป็นน่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายแล้วผมในการ set piece ขึ้นมา เทนอาเล็กซานเดอร์โนอยู่ที่บอล มาดูนะครับ ผมเอาเล่นสั้นมาที่เดโก้อันตาล่าโยนเข้ามาตรงกลาง โขกมาได้ครับผมโอ้เคลียร์มาน่าจะ หมดเวลาผมจบเกม